กราบสวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาจารย์ส้มพารวยค่ะและนี่คืออาจารย์ส้มเก่งสูตรพลังบวกค่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่ที่บ้านวันนี้กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็งวดที่แล้วก็เสียใจเหมือนกันนะสำหรับศูนย์เจ็ดนะคะเก้าศูนย์เจ็ดนะคะถ้าออกเก้าเจ็ดนี่ตรงๆเลยนะ เอาเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องหวยล็อกแบบนี้นะคะถ้าบอกว่าไม่ล็อกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะวันนี้เรามาพูดคุยถึงหวยงวดที่แล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงวดที่ออกเก้าเก้าหรือแม้กระทั่งงวดที่ออกห้าห้านะคะสังเกตได้เลยนะคะถ้ามาหนึ่งตัวแล้วจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะมาหนึ่งตัวก็จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดก่อนหน้านี้เจ็ดสามก็มาบนล่างนะคะก่อนหน้านี้ห้าสองตามด้วยห้าห้านะคะปีนี้เป็นปีแห่งเลขเบิ้ลจริงๆเพราะว่าเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ อ่ะวันนี้สู้กันต่อนะพี่น้องคนไทยทุกคนใครที่เป็นคอหวยใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคอย่างเหมือนเดิมค่ะเรายังปักหลักในงวดสงกรานต์ไทยนี้โอ้โหพอบอกว่าวันสงกรานต์ใกล้มาถึงเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะคะวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลเลิกงานยามดีมากๆนะคะวันนี้เป็นวันถวายบวงสรวงสักการะองค์เจ้าปู่ศรีสัตนคราชณพระธาตุหลวงกรุงเวียงจันทร์สปป.ลาวค่ะและต้องบอกพี่น้องคนไทยนะคะว่าใครที่ดูอยู่ที่บ้านวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มงคลเอาล่ะไหนๆมงคลแล้วพิมพ์คำว่าเก้าเก้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ เอาล่ะพิมพ์เก้าเก้าเข้ามานะคะถือว่าส่งท้ายเลขเบิ้ลสักนิดหนึ่งงวดที่แล้วออกเก้าเก้าไปแล้วนะคะ ออกเก้าเก้าไปแล้วเลขเบิ้ลออกไปแล้วห้าห้าออกไปแล้วหนึ่งหนึ่งออกไปแล้วนะคะสำหรับปีนี้เลขเบิ้ลมาแรงนะคะเจ็ดเจ็ดยังไม่ออกแปดแปดยังไม่ออกนะคะคาดว่ามีสิทธิ์ออกส่วนหกหกมีโอกาสออกมากๆนะคะในปีใหม่ไทยนี้นะคะปีพศใหม่ของประเทศไทยค่ะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะสงกรานต์นี้รวยอย่างเดียวค่ะเอาล่ะเสียไปเท่าไหร่ก็เอาคืนสักนิดนึงผิดหวังกับเก้าเหมือนกันนะคะกับเก้าเก้าอาจารย์เนี่ย ต้องบอกว่าอัดเก้าแปดเยอะมากๆเลยนะคะถึงจะหาซื้อที่ไหนไม่ได้เนี่ยคือเก้าแปดกับเก้าหกเยอะมากจริงๆเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหกรูดเก้าอะค่ะรูดเก้าทั้งหมดนะคะแต่ว่าต้องบอกว่ายินดีกับคนที่เล่นในปฏิทินอภิมหาโชคลาภด้วยนะคะเพราะว่าเขาถูกศูนย์เจ็ดนะคะบางคนถูกสามตัวตรงเลยเก้าศูนย์เจ็ดเพราะว่าปฏิทินเขาให้แปดศูนย์เจ็ดบางคนบวกหนึ่งแต้มนะคะก็ซื้อเก้าศูนย์เจ็ดหรือบางคนเขาถูกสองตัวก็ได้ศูนย์เจ็ดไปยินดีด้วยจริงๆนะคะวันนี้เข้ามาแล้วลงทะเบียนรับความรวยพิมพ์เก้าเก้าส่งท้ายเลขเบิ้ลส่งท้ายเลขล็อกและงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโชว์วันสถาปนากองสลากต้องดูว่าหวยงวดนี้เก้าจะมาอีกหรือไม่บอกเลยว่าแน่นอนนะคะเก้ามีสิทธิ์มาลุ้นต่องวดที่แล้วสู่พลังบวกนะคะยังไม่มีมาสักตัวงวดนี้ลุ้นค่ะให้มาอย่างน้อยๆหนึ่งตัวจะได้เป็นข้อมูลในการเสี่ยงโชคอย่าท้ออย่าถอยตามกันต่อค่ะสำหรับหวยล็อกนะคะต้องบอกว่าแหมใครจะรู้แต่งวดนี้เราสู้กันใหม่ใครพร้อมแล้วพิมพ์เก้าเก้าลงทะเบียนรับความรวยกันได้เลยและวันนี้สู่พลังบวกแต่ที่นี่ที่เดียวที่แรกอยากจะซื้อเลขอะไรที่นี่มีบอกที่เดียวเท่านั้นค่ะ อ่ะเข้ามาแล้วนะคะเก้าเก้าลงทะเบียนได้เลยใครที่ลงทะเบียนแล้วรอรับความรวยได้เลยค่ะและสู่พลังบวกงวดนี้ศูนย์เจ็ดบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะบวกหนึ่งลบหนึ่งได้อะไรวันนี้คำนวณกันเลยนะคะศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะเจ็ดลบหนึ่งได้ ได้หกนะคะต้องบอกว่างวดนี้เลขหนึ่งมาแรงเหมือนกันเพราะว่าเป็นหวยวันอาทิตย์นะคะร้อนแรงเหมือนกับอากาศตอนนี้เลยนะคะงวดนี้หวยออกวันอาทิตย์ นะคะวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์ก็เป็นดาวหนึ่งนะคะดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแบบนี้โอ้โห เห็นแบบนี้ ใครดูอยู่ที่บ้านใครดูอยู่ที่บ้านบอกเลยว่า เลขหนึ่งมาแรงนะคะสำหรับงวดนี้เมษาด้วยนะเอาล่ะ บวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วเหลือลบหนึ่งบวกหนึ่งบ้างลบหนึ่งบวกหนึ่งจากศูนย์เจ็ดคำนวณออกมาแล้วนะคะจะได้เลขอะไรเราจะสามารถรู้ตัวเลขในงวดถัดไปได้เลยสำหรับใครที่ทำสูตรได้นะคะก็สามารถที่จะทำตามอาจารย์ส้มได้เลยแต่ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยยังอยากจะรู้ว่าสูตรพลังบวกนั้นทำแบบไหนนะคะนี่คือสูตรง่ายๆที่เราจะรู้เลขหลักที่จะออกในงวดถัดไปทันทีนะคะซึ่งงวดที่แล้วต้องบอกว่าเลขล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆล็อกแบบโอ้โหชนิดที่ว่า ไม่มีใครเขาถูกกันนะถูกน้อยมากๆสำหรับเก้าเก้านะคะน้อยจริงๆแต่ว่าศูนย์เจ็ดก็ยังพอมีปรับไปแต่ว่าต้องบอกว่าศูนย์เจ็ดเนี่ยคนเล่นน้อยมากๆนะคะส่วนมากก็จะไปเล่นศูนย์สองกันเยอะนะคะมีบางคนถูกศูนย์เจ็ดนะคะแต่ว่าอัดแปดศูนย์เจ็ดอาจารย์ให้เป็นแปดศูนย์เจ็ดนะคะหลักๆเลยนะคะเน้นก็คือแปดศูนย์เจ็ดแต่ว่าโพยเลขอาจารย์เนี่ยให้เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะแบบสามตัวตรงเน้นๆเก้าหนึ่งเจ็ดเฉียดไปแต้มเดียวเองนะคะก็จะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดไม่เป็นไรนะงวดหน้าสามตัวตรงจะต้องแตกอีกรอบแน่นอนใจเย็นๆหวยล็อกก็แบบนี้แหละหวยล็อกเนี่ยเล่นยากนิดนึงเอาใจยากนะคะสำหรับสองตัวนอกจากหนึ่งกับหกแล้วสองตัวงวดนี้โอ้โหต้องบอกว่าเลขหลักสูงมาแรงค่ะสำหรับศูนย์ลบหนึ่งนะคะได้ ได้เก้าค่ะและเจ็ดบวกหนึ่งได้ ได้แปดค่ะ
พร้อมให้ทุกคนรวยรวยรวย
หนึ่งหกเก้าแปดนะคะตอนนี้
พร้อมให้ทุกคน รวย รวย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 
หนึ่งหกเก้าแปดต้องบอกพี่น้องคนไทยนะคะหนึ่งหกเก้าแปด โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ยังติดอันดับเหมือนเดิมนะคะยังไม่แตก ยังไม่แตกนะหกแปดหกเก้างวดนี้ขอประกาศอย่างนี้ตามเลขตัวเดิมตามเลขชุดเก่านะคะตามหวยตัวเดิมตามเลขชุดเก่าได้เลยเพราะงวดนี้เฝ้าระวังให้ดีต้องบอกว่าหวยล็อกแบบนี้โอกาสที่จะออกตัวเดิมได้แน่นอนนะคะสำหรับงวดนี้แปดเยอะเหมือนกันนะแปดกับเก้าเยอะเอาละ งวดที่แล้วหลายคนเน้นมากหกแปดหกเก้านะคะหลายคนเน้นตัวนี้มากๆเลยนะคะต้องบอกว่าเน้นถูกแล้วเพราะว่างวดนี้ให้ตามต่อนะคะสำหรับหกแปดหกเก้าส่วนใครอยากจะซื้อหกศูนย์ก็ได้อยากจะตามศูนย์ก็ได้นะคะก็สามารถที่จะซื้อได้หกแปด หกเก้า หกศูนย์สามารถซื้อได้เลยนะคะหรือบางคนบอกว่า หวยวันอาทิตย์ต้องมีหนึ่งแน่นอนมีหนึ่งมีศูนย์อ่ะบางคนบอกว่ามีหนึ่งมีศูนย์ก็ซื้อได้เลยอ่ะแล้วแต่ชอบแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาบอกสูตรกันสักนิดนึงค่ะว่าสูตรพลังบวกจะให้แนวทางเป็นตัวเลขอะไรมาเด็ดที่สุดนะคะสำหรับสามตัวบนสามตัวตรงอ่ะถ้าสวยๆเลยนะ แปด หก หนึ่งสำหรับวันอาทิตย์สวยๆนะคะก็จะเป็นแปดหกหนึ่งวันอาทิตย์สวยๆเลยนะคะแปดหกหนึ่งอ่ะให้อีกหนึ่งหางให้อีกหนึ่งหางนะคะให้อีกหนึ่งหาง ก็ต้องมองว่าหกอ่ะ หกหนึ่งอ่ะหกหนึ่งบ้างวันอาทิตย์ หกหนึ่งเก้า สองหางนี้นะคะเป็นตัวที่มาจากสูตรพลังบวกชุดนี้เลยใครดูอยู่ที่บ้านวันนี้จดตามได้เลยนะคะใครที่ดูอยู่บวกหนึ่งลบหนึ่งได้เลยนะคะใครที่ดูอยู่เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องรอบนี้เนี่ยถึงเวลาเอาคืนแล้วนะคะสองตัวล่างมาดูสักนิดหนึ่งเก้าเก้าคำนวณออกมาได้เลขอะไร ต้องบอกว่าล็อกแบบนี้เนี่ยประชาชนจะอยู่ยังไงงวดนี้ล็อกเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดนี้ เก้าเก้าคำนวณออกมาได้เป็น ศูนย์แปดนะคะแล้วก็ แปด
ด้วยผลงานวางเลขสามตัวตรงอย่างแม่นยำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กลับมาอีกครั้ง สูตรคำนวณเฉพาะสามตัวตรง ปรับปรุงใหม่อัดแน่นแม่นยำกว่าเดิม จองหนังสืออาจารย์ส้มพารวยฉบับปลดหนี้พิเศษวันนี้รับฟรี เลขเน้นพิเศษเฉพาะกลุ่ม วี ไอ พี แม่นยำเข้าแบบตรงๆมิพอจะมีนี่ตา เลขล็อกโนวอดูง่าย แม่นยำกว่าเดิม เปิดจองแล้ววันนี้ที่ไลน์แอดอาจารย์ส้ม พร้อมให้ทุกคน รวยรวยรวย
ศูนย์นะคะสลับกันเพราะว่า เป็นเลขเบิ้ลนะคะสำหรับงวดนี้แน่นอนถ้าสู่พลังบวกเนี่ยหลายคนก็จะไปซื้อ เก้าแปดแปดแปดศูนย์แปด นะคะก็ถ้าตรงตัวก็ซื้อแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งแปดทันทีนะคะหนึ่งแปดทันทีหรือจะเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าก็ได้แล้วแต่คนชอบหรือจะเป็นแปดเก้าก็สามารถซื้อได้เหมือนกันต้องบอกว่างวดนี้แปดเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะแปดเยอะมากๆเลยค่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้เอาล่ะ ครั้งนี้โอกาสไม่เหมือนทุกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้โอกาสไม่เหมือนทุกครั้งแล้วนะคะใครที่ดูอยู่ตรงนี้ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะรวย อยากจะถูกหวย วันนี้เข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้อาจารย์บอกเลยนะคะว่างวดนี้ที่เห็นกันตรงนี้เนี่ยแปดเยอะมากๆเลย ถ้าตัวที่จะอ่านตรงๆเนี่ยหลายคนเทคะแนนไปที่แปดเก้าเยอะมาก แปดเก้ากับเก้าแปดนะคะ ไปกับ แปดเก้า เก้าแปดตัวไปและตัวกลับ หรือบางคนบอกว่าแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์อ่ะ แปดศูนย์นะคะ อาจารย์ให้เลย นะคะ แปดหนึ่งนะคะ เป็นตัวบวกลบนะคะ เอาเป็นว่าสามชุดนี้เหลือจับคู่สามตัวตรงใครที่ดูอยู่ตอนนี้เราได้รหัสรวยแล้วนะคะสำหรับรหัสรวย รหัสถูกหวยในงวดนี้ แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง จำไว้นะคะ รหัสรวยในงวดนี้ สิบหก เมษายน คำนวณออกมาได้เลขนี้ค่ะ หนึ่ง หก แปด เก้า และ ศูนย์นะคะ รหัสงวดนี้ตามกันต่อค่ะ ตามกันต่ออย่าเพิ่งท้อไปไหนนะคะ หนึ่งหกแปดเก้าศูนย์ รหัสนี้ได้มาแล้วพิมพ์มาเลยค่ะ เอาล่ะวันนี้ขอหวยแฟนหวยหรือจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ วันนี้พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ หนึ่งหกแปดเก้าศูนย์ ค่ะ หนึ่งหกแปดเก้าศูนย์ ต้องบอกว่าข้อมูลนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเลขที่สวยมากๆ ตรงใจหลายคนแน่นอน บางคนเลง แปดหกหนึ่ง ไว้สวยๆ บวกแต้มลบแต้มได้นะคะ บางคนตาม เก้าหนึ่ง กับ เก้าหก สามารถตามได้นะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ มองว่าเลขเก้าจะมาอีกหรือไม่ อ่า มองว่าเก้าจะดันต่อหรือไม่ในงวดนี้ เก้าจะมาต่อหรือไม่ เพราะว่างวดที่แล้วออก เจ็ดสาม เจ็ดโดดมาหนึ่งตัวนะคะ เจ็ดโดดมาหนึ่งตัว งวดนี้ออก เก้าศูนย์เจ็ด และ เก้าเก้า ดูซิว่าหลักไหนจะกระโดดมา จะเป็น เก้า จะเป็น ศูนย์ หรือจะเป็น เจ็ด แต่ถ้าตรงกับสูตรพลังบวกนี้นะคะ เลขที่ตรงที่สุดคือเลข เก้า เพราะฉะนั้นวันนี้จับคู่ให้รวยกันแบบฟรีๆเลยค่ะ เอาละมีปากกากระดาษจดไว้เลย เพราะวันนี้อาจารย์ขอแจก สองตัวเพื่อตามหาลอตเตอรี่รางวัลใหญ่แต่บอกเลยนะคะว่าใครที่ดูอยู่ทางบ้าน ยังไม่มีหนังสืออาจารย์ส้มพารวย แน่นอนตอนนี้รีบสั่งจองเลยนะคะ หนังสืออาจารย์ส้มพารวยยังดูเลขได้ต่ออีกถึงห้างวดด้วยกันใครที่อยากได้หนึ่งเล่ม พร้อมส่งถึงบ้านนะคะ พิมพ์คำว่ารวยเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ย้ำสักนิดนึงพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ยังได้เลขล็อกนวอยู่ งวดที่แล้วเขาฟาดเก้าไปนะคะ ต้องบอกว่าเก้ากับหกเขาวางไว้แต่ก็ไม่ได้มาทั้งคู่นะคะเก้ามาหนึ่งตัว งวดนี้อย่าให้หลุดนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเลขล็อกมาเลยก็ได้